จากหัวข้อสไตล์การทำสื่อการสอนของครูนกนะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่ผมจะทำสื่อการสอนเพื่อประกอบการเรียนเพื่อ สื่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เขาใช้ใน One Click หรือสื่อที่สอนในห้องออนไลน์ ผมจะต้องทำสื่อเหล่านี้เพื่อ ประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาใช้งานครับ วันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งใครที่เคยใช้บริการสื่อผมคงจะรู้นะว่าผมจะมีสื่อที่เรียกว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบายเมาส์คลิกไดแกรมใน iPhone เนี่ยผมทำตั้งแต่รุ่น iPhone 5 จนถึงรุ่น สูงๆขึ้นมาแล้วเนาะหลายคนก็ใช้บริการกันอยู่ แต่วันนี้ ช่วงนี้ผมก็จะ นำเสนอเรื่องสื่อของ Android ที่อยู่ในเครื่องของ Xiaomi นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง พวก Mi 10 11 12 Poco Redmi อะไรต่างๆนะทยอยอัปเดตขึ้นไป นะเดี๋ยวมาดูสื่อนี้กันนะครับ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ ต้อง ใช้สื่อเหล่านี้ในการวิเคราะห์งานซ่อมเรียกว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบาย เราสามารถนำเมาส์มาชี้ที่อุปกรณ์ทุกตัว นะครับทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็น connector ไม่ว่าจะเป็น สวิตช์เปิดปิดเครื่องอันนี้ขออนุญาตไปเร็วๆแล้วกันนะครับ หลายๆจุดนะฮะผมก็จะทำ สื่อเหล่านี้นะซึ่งก็สามารถที่จะ ย่อหรือขยายนะครับเพื่อให้เห็นพื้นที่แบบ มุมกว้างได้นะหรือจะขยายเพื่อให้เห็น รายละเอียดปลีกย่อย ให้มันชัดเจนขึ้น นะฮะในลักษณะแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าสื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบายและแน่นอนฮะ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็สื่อเหล่านี้จะลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟใน One Click ผมยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างเงี้ยเอาเมาส์ไปชี้ที่ L3 ตัวนี้ก็จะปรากฏ pop-up เป็นชื่อขึ้นมาว่า L3 ตัวนี้มีรหัสอะไรเนาะเป็นเส้นทางของ buck นะหรือ SMPS ซึ่งเป็น L3 ตัวก็เป็น3เฟสนะฮะแล้วก็บอกชื่อไฟซึ่งเป็นแถบสีแดง ตรงนี้ใน pop-up บอกว่าคลิกหนึ่งครั้งก็จะลิงก์ไปจุดวัดไฟใน One Click ลองคลิกดูนะครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ลิงก์เข้าไปเลยในจุดวัดไฟเราจะได้เห็นสภาพแวดล้อมของจุดวัดไฟว่ามี C กี่ตัวเนาะไฟออกจาก ขา IC ตัวไหนมีการวนลูปกลับมาขา feedback จุดไหน ไปขาของ CPU จุดไหน อันนี้เราทำไว้อย่างละเอียดนะครับ อันนี้เราเรียกว่าสื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะบางจุดก็จะมี L 2 ตัว บางจุดก็จะมี L 3บางจุดจะมี L 1 ตัว บางจุดจะมี L 3 ตัวอย่างเงี้ย ลองคลิก 3 ตัวนี้ดูนะ คลิก 1 ครั้ง ตรงนี้ก็จะลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟใน One Click โดยทันทีเนาะเมื่อกี้เนี่ยผมเอาเมาส์มาชี้ที่ 3 ตัวนี้เนาะเราก็จะได้เห็นพวก C พวก CXY 2 ตัวอยู่ในตัวเดียวกัน หรือเส้นทางที่วิ่งเข้าไปใน One Click นะครับ ทานโทษเส้นทางที่วิ่งไปใน CPU นอกนั้นตรงปุ่ม Extra ก็ยังมีพวก สื่อที่เรียกว่า ไดแกรมเนาะวงจรแล้วก็วิดีโอ ที่อธิบายในแต่ละเส้นทางไฟอีก อันนี้ก็เรียกว่า เมาส์ชี้มีคำอธิบายนะครับเนี่ยพวก inductor coil บางตัวก็จะมีL 2 ตัวเป็น 2 เฟสนะ L ตัวเดียว 2 ตัวเป็น 2 เฟสตัวเดียวนะก็เป็น single phase อะไรต่างๆ เหล่านี้ จุดเหล่านี้สามารถคลิกเข้าไปใน One Click ได้เลย และก็มีอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าเมาส์คลิกไดแกรมเนาะอ่ะอย่างไฟนี้นะเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะต้องการโฟกัสหรือภาพมันใหญ่เกินไป เราก็สามารถจะลดขนาดลงได้ หรือต้องการให้มันใหญ่กว่านี้ นะก็สามารถลดขนาดลงได้นะครับ หรือ จะดูตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ครบทุกเส้นทางไฟ ไฟนี้ชื่อ VPH Power นะเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บก็จะปรากฏชื่อไฟขึ้นมา ไฟนี้หรือไฟจาก VBAT นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งผมลองที่ VBAT ก่อนแล้วกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปใน ตำแหน่งของเส้นทางไฟ VBAT เลย ซึ่งรุ่นนี้จะมีขั้วแบต2ขั้ว ขั้วหนึ่งจะเป็น master อีกขั้วหนึ่งจะเป็น slave เนาะแล้วก็วิ่งเข้าไปใน IC ตัวไหนแถบสีจะมีบอกขา I to C ต่างๆ จะบอก อย่างละเอียดนะครับเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ หรือ VPH ซึ่งถ้าเป็นใน iPhone ก็จะเป็นพวกไฟ VDD main VDD PP VDD main หรือ PPVCC main นะพวกนี้เอาเมาส์ชี้ก็จะปรากฏเส้นทางที่วิ่งเข้าไปใน IC ต่างๆนะครับ และลองคลิกดูหนึ่งครั้ง พอคลิกปุ๊บ เนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟในสื่อ One Click เลยเนาะเราจะได้เห็นสภาพแวดล้อมของบอร์ดจริง นะว่ามี C ตรงไหน อุปกรณ์ตัวไหนที่มี ไฟวิ่งเข้าไปตามขาต่างๆนะครับ สื่อนี้ มันจะลิงก์เข้าไปใน One Click โดยอัตโนมัติ ถ้าเราล็อกอินไว้หรือเราได้สิทธิ์เข้ามาใน One Click เนาะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในจุดนี้ หรือบางท่านอาจจะ นิยม ค้นหาวงจรนะครับ ผมก็จะทำไดแกรมที่สามารถค้นหาวงจร คืออันนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นออนไลน์นะครับ เมื่อกี้นี้สื่อที่ผมให้เห็นเมื่อสักครู่นี้เมื่อคลิกไปเนี่ยมันจะต้องลิงก์เข้าไปใน One Click ซึ่งจะต้อง เป็นออนไลน์ แต่ เนาะตรงนี้ ไม่ต้องเป็นออนไลน์นะครับเนี่ยเราสามารถ Copy ชื่ออุปกรณ์ทุกตัว นะฮะหรือ อย่างยกตัวอย่างเราจะ Copy Connector ตัวนี้นะฮะ เราก็สามารถ Ctrl C Ctrl V นะครับคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นแถบ เนาะมันก็จะปรากฏ บน ตำแหน่งบนบอร์ดจริงนะครับเนี่ยก็จะเป็นแถบตรงนี้นะ คลิกตรงนี้ ก็จะวิ่งเข้ามาทั้งในวงจรทั้งในไดแกรมและก็ ในบอร์ดจริง นะฮะอุปกรณ์ทุกเม็ดนะครับอุปกรณ์ทุกเม็ดเนี่ยสามารถค้นหาได้หมดหรือแม้แต่ชื่อของไฟเนาะสมมุติเราจะ Copy ชื่อไฟนี้ ก็สามารถคลิกแล้วมันก็จะวิ่งเข้าไปใน ไดแกรมโดยทันที ซึ่งเราจะได้ทั้งเส้นทางไฟทั้งลายวงจรเนาะที่ผ่านวงจรผ่านจุดวัดไฟผ่าน ไดแกรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ทำกันอย่างละเอียดเลยเนาะหรือจะ Copy C โทษตัว IC ตัวนี้เนาะ U4007 ตัวนี้ ก็แค่ ลาก Copy ทุกจุดนะครับที่ Copy เนี่ยเห็นไหมมันจะวิ่งเข้าไปในไดแกรม วิ่งเข้าไปใน ไดแกรมและก็ วิ่งเข้าไปในบอร์ด เนาะแล้วก็วิ่งเข้าไปใน วงจร นะครับวิ่งเข้าไปในวงจรคือจะวนลูปอย่างเงี้ยนะฮะวิ่งเข้าไปบนบอร์ดบนวงจรบนไดแกรม นะ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดการค้นหาก็จะปรากฏ pop-up อย่างนี้ก็ คลิกกันใหม่ได้นะครับเห็นไหมก็จะ พูดง่ายๆว่ามันจะวิ่งเข้าไปทุกจุดที่เราอยากค้นหา นะ หรืออุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับอุปกรณ์ตัวเล็กๆเช่น ตรงนี้อย่างเส้นทางของ Line Switch เนี่ยนะฮะ R6110 ก็ค้นหาได้ อันนี้ผม เนี่ย R61 อันนี้ก็ R ตัวนี้ขาดสวิตช์ก็ไม่ทำงานละนะหรือหลุดจากตำแหน่งหรือค่ายืดสวิตช์นี้ก็ไม่ทำงานละR ค่าตัวนี้ค่า 1.05K นะหรือ 1K โอห์มกับจุด05เนี่ย ก็สามารถคลิกค้นหาในวงจรในบอร์ด และก็ใน วงจรในไดแกรมได้ครบทุกเงื่อนไขเลยนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น นะสื่อที่ผมทำไว้นะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เรียกว่า เมาส์ชี้ นะเมาส์ชี้บนอุปกรณ์ อะไรต่างๆนะครับ หรือ เมาส์คลิกไดแกรม นะ พวกเส้นทางอย่างลายสวิตช์อะไรพวกนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับเอาเมาส์มาชี้ปุ๊บคลิกปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปในลายสวิตช์ใน สื่อ One Click เลยนะเราจะได้เห็นเส้นทาง อย่างละเอียดเพื่อนำไปวิเคราะห์งานซ่อมจริงนะสื่อเหล่านี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผมทำไว้ อย่าง ละเอียดนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่พร้อมที่จะสมัครเข้ามาเรียนรู้กัน ถ้าใครสนใจนะครับปัจจุบันนี้1ปีนะเข้าได้หลายรุ่นเลยนะครับตอนนี้ก็850 บาทเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับย้ำนะครับว่านี่คือสื่อที่เป็นสไตล์การสอนของครูนกนะครับไม่พร้อมผมไม่สอนเด็ดขาด